ทำไมไม่ใช้ไฟฟ้า บ่มีไฟซ้ำซ้ำไต่ไฟหุงก็โอเคเลยเนาะ จ๊ะ จ๊ะ จ๊ะลูกไส้หยอกลูกไส้ บ่เพราะว่าดึงสายไฟมาประมาณสองพัน สองพันกิโล สองพันเจ็ดร้อยกิโลเมตร ดึงสายไฟเพราะว่าใส่สายไฟหน่อยเนาะสายอาลุย ก็เลยว่าไฟบ่แห้งก็เลยได้แต่ต่อไฟ เฮาก็บ่ได้ใส่แก๊สใส่หยังเนาะเอาธรรมชาติได้แหละ ใส่แก๊สก็ได้โอ้ย ฮอด บ่เคยใส่แก๊สไว้แต่ต้น มีแต่เห็นแต่อยู่ร้านอาหารเห็นอยู่แต่บ้านคนบ่ค่อยใส่เด้อจากบ้านอื่นเขาใส่แต่สาวสีบ่เคยใส่ ซ้ำใส่หม้อไฟฟ้าก็พอแห้งเลยเนาะเปลืองค่าไฟบ่มี บ่มีตั้งใจจ้ะทุกคน บ่มีเงินจ่ายค่าไฟได้ค่าไฟแพงหลาย เดือนนี้สาวสีโป้มน้ำเนาะใส่น้ำโป้ม น้ำโป้มเอาเอาใดเอาใส่น่ะก็ยังคืออยู่แสนปลายต่อเดือนยังหนุ่งใหญ่สต็อกไปซื้อนมลูกจ้ะ ก็พยายามไลฟ์สดให้หลายๆเนาะอยากให้ทุกคนเข้ามาให้กำลังใจเด้อทุกคนเด้อ พอได้สาวสีเก็บเหรียญได้เยอะๆจะได้ใช้หนี้บ้าน ใช้หนี้ค่าน้ำค่าไฟได้หลายนะทุกคน อยากได้หลังคาอยากซื้อสังกะสีนี่ก็บ่ทันได้ สวัสดีจ้าหมูทองซาแนล จากพี่วิไล อยากได้หลังคาทรงโลงอยากอยากได้ซื้อกับสังกะสีนี่ค่ะถ้าเงินเดือน YouTube ออกนี่สิซื้อสังกะสีมามุงเนาะ มามุงหลังคาบ้านที่ว่ามันเป็นโปร่งๆนี่นะ ยังเป็นองค์ลงอยู่นี่ แต่เฮ็ดไปหลายแนวทุกคน แต่บ่ได้เฮ็ดธุรกิจมืด เอออันที่จริงเฮ็ดเด้อจูดถ่านมืดจ้ะ สาวสีก็จูดถ่านเด้อช่วงนี้ จูดถ่านแต่สองเดือนก่อนฮะก็ขายเตาแต่บ่ทันไปขายเนาะ ยังบ่ทันไปขายถ่าน <laughs> สิหัวสะดก หิวข้าวจุกจุกท้อง ยังคอยขยับ ขยับเขยื้อน <laughs> คันบ่หิวข้าวคือสิบ่คือสินั่งเก่งๆอยู่ เพื่อนว่าสิออกมาลิ้นน้ำก็เลยว่าสาวสีหนึ่งข้าวฮอดซองติ๊บ แต่แท้บ่มีไผออกมา ก็เลยว่า อุ่นซะอุ่นข้าวเย็นเอาไว้อุ่นมื้ออื่นนำ ขอบคุณเด้อหนึ่งร้อยเจ็ดล้านดวงใจที่เขามาให้กำลังใจเนาะสวัสดีคุณวิไลจากพี่หมูทอง พี่หมูทองกับเพิ่นก็เก็บเวลาเนาะ พี่พี่หมูทองยังบ่ทันผ่านเนาะเนาะอ้ายเนาะเพิ่นยังบ่ทันผ่านจ้าช่วยให้กำลังใจพี่หมูทองหน่อยเด้อจ้าเด้อทุกคน เพิ่นยังบ่ทันผ่านน่ะ แล้วก็มีพี่ๆหลายๆคนเนาะที่เพิ่นเปิดช่องเนาะแต่ก็อยากให้ทุกคนไปให้กำลังใจเพิ่นแน่เนาะทุกคนเนาะตัวอย่างพี่หมูทอง เพิ่นก็ใช้แก๊สประหยัดกว่าเยอะว่าซั่นแม่นบ่เพราะว่าแก๊สก็บ่ฮู้ว่าซื้ออยู่ไสเนาะเห็นแต่โรงหมอเขาจะใช้อยู่สาวสีก็บ่กล้านะบ่เคยใช้แก๊สบ่มีหม้องเขาจะบ่ส่งอะนะหรือว่าเราบ่ได้ไปติดต่อเขาบ่หรือแนวใดเพราะว่าสาวสีก็บ่เคยใช้แก๊สเนาะมาเว้าหรูหราแท้สำทานดังไฟนี่ก็พอแห้งแหละ จูดเอง แต่แต่สิไปให้ใส่แก๊สนี่คือสิยังยังบ่ทันพัฒนาเทื่อ <laughs> ถ้ามีบ้านหลังดีก่อนยังอยู่ป่าอยู่ดงอยู่เนาะนี่สิมาใส่แก๊สบ่ได้กลมกลืนกับบรรยากาศไปก่อน อันที่จริงก็อยากใส่อยู่แต่มันคือสิยุ่งยากจ้ะพี่เพราะบ้านสาวสีบ่อนขายแก๊สนี่ก็สิมีอยู่หม้องข้างโรงหมอน่ะมันก็อยู่ในแขวงก็ยุ่งยากในการสัญจรรถรางเราบ่มีบ่ว่าเขาส่งให้หรือบ่เนาะเพราะว่าห่างจากอันนั้นตัวเมืองประมาณสิบเจ็ดหลักส่วนหลายเขาส่งไปเทศบาลแขวงเนื่องจากมีงานหรือว่าอิหยังต่างๆเขาจังเลาะส่งเขามาส่งประจำบ้านเขาก็บ่ได้เคยไปติดต่อเขาเพราะว่าเครื่องใส่แก๊สก็บ่มีเนาะแนวแนวดังไฟแบบแก๊สหั้นก็บ่มีบ่ได้รู้ชื่อจ้ะเคยดังประทาน